สวัสดีครับผมนี่คือเหรียญจอมทัพไทยนะครับเรามาชมกันแบบชัดๆสำหรับรุ่นนี้นะครับนี่เหรียญจอมทัพไทยนะครับผิวเต็มทั้งด้านหน้าด้านหลังปีศูนย์เจ็ดนะครับเพื่อนๆหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีเจ้าคุณนอร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกรุ่นนี้นะครับด้านหลังที่เพื่อนๆเห็นจะเป็นตราพระมงกุฎตราภปรนะครับแล้วก็จะมีเขียนคำว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับพลิกมาด้านหน้าก็จะเป็นพิมพ์พระพักตร์ของรัชกาลที่เก้านะครับแล้วก็จะมีบอกไว้ว่าเหรียญจอมทัพไทยตรงนี้นะครับเป็นลักษณะเหรียญอาร์มนะครับตัวเหรียญค่อนข้างที่จะหนาเลยนะครับเพื่อนๆรุ่นนี้เท่าที่ผมเห็นนะครับจะมีกระไหลเงินและกระไหลทองนะครับที่เห็นนะครับแล้วก็จะมีเนื้อทองแดงด้วยนะครับหลายๆท่านอาจจะไม่เคยเจอเนื้อทองแดงในรุ่นนี้แต่ผมยืนยันว่ามีนะครับเพราะผมเคยได้รุ่นนี้เป็นเนื้อทองแดงมานะครับอ่าเนื้อทองแดงนี่ก็จะหายากหน่อยนะครับผมนี่นะครับผิวสวยนะครับผิวสวยเลยเห็นไหมครับผิวกระจกเลยนะครับนานๆจะได้เหรียญฟอร์มแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับนี่เหรียญฟอร์มสวยๆแบบนี้นะนี่เห็นไหมครับอุ้ยมือผมเป็นเหือแล้วจับไปนี่อาจจะเป็นอาจจะเป็นรอยบนผิวเหรียญผมก็เลยจะจับลักษณะข้างๆแบบนี้นะเพื่อนๆอ่ะนี่ความคมชัดผมจะเอียงให้ดูหลายมิตินะอันนี้ปีศูนย์เจ็ดนะครับเพื่อนๆปีศูนย์เจ็ดปีลึกนะครับพระพักตร์รัชกาลที่เก้านี่คมเลยสวยคมผิวเรียบตึงผิวกระจกเลยนะใสๆเลยนะเออนี่ใสๆเลยด้านหน้าด้านหลังก็โอเคนะครับเพื่อนผิวไม่ธรรมดานะอาจจะมีคราบนิดนึงตรงเนี่ยตรงท้ายๆก้นเหรียญนี่นิดนึงนะครับนิดเดียวนะครับเพื่อนๆนิดเดียวเป็นเหรียญเดิมๆผิวเดิมๆนะครับนานๆก็ต้องบอกว่าจะได้สภาพสวยๆเต็มๆเพราะว่ารุ่นนี้ผมได้ผ่านมือมาเยอะแต่ส่วนใหญ่เหรียญจะมีคราบฝ้าคราบสนิมเขียวนะครับคราบสนิมเขียวแต่เหรียญเนี่ยเขาเก็บดีเขาเก็บใส่ซองมาอย่างดีแล้วผมเพิ่งแกะซองออกมาเพื่อที่จะถ่ายให้ชัดๆนะครับเพื่อที่จะถ่ายให้ชัดๆให้เพื่อนๆได้รับชมแบบชัดๆเลยคมๆเลยนะครับผิวเหรียญจริงนี่จะมีความใสมันเงามากกว่าที่เพื่อนๆเห็นในนี้เนี่ยผิวจะเป็นแบบนี้เนี่ยผิวเหรียญจริงจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับสวยนะครับผมยืนยันเลยว่าสวยจริงๆนะครับเพื่อนๆอ่าเป็นเหรียญเหมือนแบบเอ่อเหมือนบางท่านเรียกกระไหลเงินแต่ผมมองดูน่าจะเป็นลักษณะการชุบนิกเกิลนะอ่าน่าจะเป็นลักษณะชุบนิกเกิลเหรียญนี้ผมมั่นใจว่าเป็นชุบนิกเกิลนะครับอ่าหลายๆท่านจะกระไหลเงินกระไหลทองอะไรประมาณนี้นะที่เขาเรียกกันแต่เหรียญนี้สวยแล้วก็ทรงคุณค่ามากนะครับเหรียญจอมทัพไทยผ่านพิธีพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่โดยเกจิอาจารย์ชั้นนำในแต่ก่อนเนี่ยนะครับถือว่าเป็นรุ่นที่สะสมแล้วเป็นรุ่นตัวติดอันดับเหรียญที่ระลึกยอดนิยมด้วยนะอ่าติดอันดับด้วยนะครับรุ่นนี้ติดอันดับด้วยในการสะสมในกลุ่มเหรียญที่ระลึกรัชกาลที่เก้านะเขาจะแยกกลุ่มเหรียญที่ระลึกที่เป็นแบบมีพิธีปลุกเสกกับเหรียญที่ระลึกที่ป๊อกกระสาบจัดสร้างแบบอีกอีกชุดหนึ่งนะเขาจะแยกกันนะครับเพื่อนๆรุ่นนี้เขาจะแยกเป็นชุดออกมานะครับ